ดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของน้องยิ้มนะคะรถมือ2พรีเมียมนะคะ วันนี้ยิ้มพามาชมกับ Nissan Navara Black Edition 2.5e นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2020 นะคะ ราคา 399,000 บาท เลทผ่อนจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาท ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดตลอดอายุสัญญาเลย พร้อมดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.29 ให้คุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะยิ้มมี ธนาคารรองรับอยู่ประมาณ 10 กว่าสถาบันอ่ะเรามารับชมกันเลยนะคะ ยิ้มประจำการอยู่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ 46 ถ้ามาโดยที่ไม่ได้นัดกันก็ มาแจ้งหน้าร้านได้เลยนะคะ ว่ามาหาน้องยิ้มเนาะอ่ะคันนี้นะคะ ไฟหน้ามาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ และไฟตัดหมอกให้คุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นประมาณนี้ อันนี้รถสภาพรับแรกเข้านะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเนาะ ก่อนปล่อยนะคะ เราเก็บรายละเอียดนะคะ ส่วนตรงไหนที่มันเสื่อมนะ เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้เนาะ ไฟหน้าคมๆ ไฟแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ กระจังหน้าสีดำให้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบนะ ทะเบียน 9246 มาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ คันนี้ไมล์รถการใช้งานอยู่ที่ 29,000 กิโลนะคะ ถ้าชอบมาเป็นเจ้าของได้นะคะ คันนี้มาพร้อมกับสติกเกอร์ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นตัว Black Edition เนาะ แม็กเดิมโรงงานนะคะ เป็นแม็ก ขนาด นะคะ แม็กซิขอบ 18 เนาะ 255/60 R18 นะคะ แม็กล้ออลลอยนะคะ หน้าเงาเลยนะคะ สีดำ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้รถ ที่ซื้อไปไม่ต้องซ่อมมาหายิ้มได้เลย นะ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นกัน นี่ยิ้มให้ดูได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะว่า ไมล์แท้เดิมโรงงานเลย นะคะ แล้วก็จอวิทยุนะคะ จะเป็นเดิมโรงงานเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยว สตาร์ทรถให้ฟัง ก็นี่เข้ามาโซนด้านในและอันนี้นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction push control คำสั่งเสียงได้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะลดเสียงเพิ่มเสียง back กลับไปเมนูต่างๆเนาะการปรับนะคะ จอหลัง คันนี้มีจอหลังมาให้นะ เดี๋ยวหนูเปิดให้ชม มีไหม คันนี้ไม่มีจอหลัง ขออภัยด้วยค่ะ นะคะ ก็ วิทยุนะคะจะไม่ได้เป็นสัมผัส สามารถ เชื่อม Apple CarPlay ได้เนาะ รองรับ FM AM Media ต่างๆนะคะ การใช้งานยังโอเคเลย เดี๋ยวนะหนูไป FM มาให้
หายไปนะครับกับหลายปีที่ผ่านมา
เสียงยังดี
ทางนี้ในฐานะของฝ่ายนิติบัญญัติจึงมีความห่วงใยประชาชนเป็นอย่างยิ่ง
นะคะ ถือว่าออปชั่นคันนี้ดีนะคะ ลูกค้ามาครบจบเลยแล้วก็ช่วงล่างก็ดีด้วย
ที่เกี่ยวข้อง
นะเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสลับกับเบาะผ้านะคะ ซึ่งเบาะผ้าตรงนี้จะมีความ ระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะ จะประมาณนี้นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเราอ่ะจะเป็นประมาณนี้หูหน้าจอคือหนูว่าคันนี้นะคะนาวาร่าคันนี้หนูว่าออปชั่นมาถือว่าครบเลย เดี๋ยวเรามาชม แคปด้านหลังกัน แคปด้านหลังจะประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือโอเคเลยอ่ะถือว่าตอบโจทย์นะคะพี่ๆนะซุ้มล้อนะคะคันนี้แต่งมาให้เลยพร้อมบันไดมีให้ครบ ซุ้มล้อต่างๆนะคะแม็กเดิมนะคะอะไรที่มันเสื่อมเดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้ มีกล้องหลังให้นะคันนี้ การใช้งานด้านหลังนะคะท้ายกระบะน้อยมาก นะคะ เดิมโรงงานทั้งหมดไฟเดิม ไฟท้ายก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ให้เช่นกัน นะคะไฟแท้เดิมโรงงานแล้วก็มีสติกเกอร์เขียนว่า Black Edition นะคะพร้อมสติกเกอร์เดิมของโรงงานเช่นกัน นะ ถ้าคุณลูกค้าชอบนะมาจับมาจองได้นะคะแล้วก็พร้อม ให้คุณลูกค้าได้ดูเลยว่า รถของเรานี่คัดคุณภาพเกรด A จริงๆนะถ้ามาซื้อรถต้องนึกถึงยิ้มนะคะ ยิ้มคัดสรรรถคุณภาพเกรด A อ่ะเรามาดูตรงฝากระโปรง คุณลูกค้าเห็นไหมตรงนี้ค่ะ ฝากระโปรงนะไม่มีการชนมานะคะ เพราะว่าสีมันเสมอเท่ากันหมด เสมอเท่ากันหมด นะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในห้องเครื่องกันว่าห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาถึงตรงโซนห้องเครื่องของ Nissan Navara 2.5e นะคะตัวนี้เป็นตัว Black Edition เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 2005 นะคะ สปอตเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะคะคานหน้าหม้อน้ำสีเสมอเท่ากันหมดนะจ๊ะ แล้วก็โลโก้ตาปั๊มต่างๆนะคะเดิมโรงงานทั้งหมดการันตีตัวรถให้เลย นะคะลูกค้าดูตรงนี้โลโก้ยังเป็นนิสสันนะคะ เดิมทั้งหมดเลยนะคะไม่เคยเปลี่ยนฝากระโปรงมานะจ๊ะ นี่โซนห้องเครื่องของเรานะคะเดิมโรงงานทั้งหมดลูกค้าดูสีแต้มยังเป็นสีแต้มเดิมโรงงาน แบตเตอรี่นะคะก่อนปล่อยเดี๋ยวเราจะเช็คค่าแบตเตอรี่และดูให้นะถ้ามันเสื่อมหรือว่ายังไงเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ ตรงนี้หัวน็อตเดิมไม่เคยขยับนะคะ ดูหัวน็อตได้ สปอตเม็ดอาร์คเดิมรูดไปเดิม นะคะถ้าคุณลูกค้าอยากได้รถกระบะแคปใช้งานนะราคาโอเคเลยคันนี้นะคะแถมได้ไมล์รถที่อยู่ที่ 29,000 โลนะคะถ้าชอบมาเป็นเจ้าของได้ป้ายมอก.แผ่นเพจทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ เดิมหมดนะคะ แล้วก็ตรงเครื่องยนต์นะคะน้ำมัน ตรงแถวประเก็นต่างๆอะไรไม่มีไหลเยิ้มออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูเอกสารคู่มือ <laughs> ขออภัยค่ะเดี๋ยวเรามาดูเอกสารคู่มือของตัวรถกัน มีสำเนารถมาให้นะ เดี๋ยวคู่มือต่างคู่มือการใช้งานของรถเราก็มีให้นะ คันนี้มือเดียวป้ายแดงเลยจ้ะ คันนี้มือเดียวเจ้าของเดิม นะคะถ้าคุณลูกค้าสนใจมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 080-209-4196 เครดิตดีทำฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะพร้อมดอกเบี้ยพิเศษให้คุณลูกค้านะคะยิ้มมีรถกระบะให้คุณลูกค้าเลือกประมาณ500เอ้ยไม่ใช่50ถึง60คัน นะคะไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะยิ้มมีให้เลือกครบๆเลยมาที่นี่ก็ จบทุกปัญหาไร้กังวลนะคะมาที่นี่ครบวงจรเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจติดต่อมาได้เลย 080-209-4196 เรทผ่อนคันนี้จะอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะ